กราบสวัสดีผู้ติดตามของช่อง YuGiTo และผู้ที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมก็กราบสวัสดี ผม YuGiTo กันอีกเช่นเคยนะผม เอาใหม่เอาใหม่ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็พบกับผม YuGiTo นะครับผมก็ พอดีรีบไปหน่อยนะครับก็อาจจะแบบแปลกๆนิดนึงครับผมวันนี้เราก็อาจจะไปไวกันนิดนึงครับผมก็เราก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็พอดีไอ้ปุ่มอัดก็อย่างที่ทุกท่านรู้นะมันไม่ดีนะครับผมหลังจากที่ชี้แจงไปรอบนู้นนะครับผม ก็ท่านใดที่ยังไม่เข้าสู่ระบบก็เข้าสู่ระบบกันนะครับผมท่านใดที่ต้องการเติมเครดิตเพิ่มก็เช่นเคยนะผมทำตามคลิปนี้รวดเร็วใส่ลิงก์ปุ๊บปั๊บนั่นนะครับผม ท่านใดที่ต้องการมาสุ่มเกมก็สามารถสุ่มของรางวัลได้นะผมจับจอง ID ก็สามารถมาแจกกันได้นะผมมี ID ลดราคาอยู่ตอนนี้นะผมและมี ID ตู้บัคอยู่นะผมเป็น ID โคตรตึงนะผมสามารถมาแจกกันได้นะผม และท่านใดที่อยากร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมทำ3ขั้นตอนที่บอกไปนะผมวันนี้เราก็จะไปไว้นิดนึงขอประทานโทษนะครับผมก็จานหลักของเราไปเลยนะผมวันนี้ก็คือ CID underscore F ใหญ่ S ใหญ่ I ใหญ่ V ใหญ่ S ใหญ่ 47 นะผมอีกครั้งนะผม CID underscore F ใหญ่ S ใหญ่ I ใหญ่ V ใหญ่ S ใหญ่ 47 นะผมกดไปเลยนะผมตอนนี้เราก็ได้ครบเรียบร้อยแล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo นะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ นะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคอนเทนต์ใหม่ๆก่อนใครนะผมก็โค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับผมใครเลยใครได้นะผมก็ ต้องแข่งกับคนอื่นด้วยผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนงานกันครับลิ้นพันไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ